World Meditation Day วันสมาธิโลก 6 สิงหาคมของทุกปี ภัยที่ร้ายแรงที่สุดของมนุษยชาติก็คือ สงคราม ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เป็นผู้ก่อขึ้นมาเอง และตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของโลกนี้ ก็ยังไม่เคยมียุคใดว่างเว้นจากสงครามอย่างเด็ดขาดได้เลย คำว่าสันติภาพจึงเป็นสิ่งที่ชาวโลกพากันแสวงหามาโดยตลอด วันที่ 6 สิงหาคม 2488 ได้มีการนำระเบิดปรมาณูที่มีอานุภาพร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ไปปล่อยลงที่เมืองฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น เหตุการณ์อันเจ็บปวดจากสงครามโลกครั้งที่ 2 นี้ทำให้ชาวโลกตระหนักถึงภัยอันใหญ่หลวงของสงคราม จึงได้ร่วมมือกันตั้งองค์การสหประชาชาติขึ้น เพื่อรักษาสันติภาพให้แก่ประชาคมโลก และได้เห็นความสำคัญของการทำสมาธิที่เป็นของสากลเพื่อมุ่งที่จะให้เกิดสันติภาพของโลกที่แท้จริงและยั่งยืน โดยเริ่มจากการเข้าถึงสันติสุขภายในจากการทำสมาธิร่วมกัน